สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
บผมเติ้ล-มติมันท์ครับ
ผมลาเต้ครับผม
วันนี้มาร่วมงานเนอะงานแถลงข่าวเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมาก
ได้เดินแบบด้วย
ใช่ใช่ตื่นเต้นถ้าผมก่อนแล้วกันผมตื่นเต้นมากเพราะว่า อันนี้ถือว่าเป็นแบบครั้งแรกด้วยแล้วก็เมื่อเช้าคือตื่น6 โมงเช้าแล้วก็นอนไม่หลับยาวเลย
ไปใส่บาตร
ไม่ใส่บาตรตื่นเต้น
ซ้อมหมุนหน้ากระจก
ใช่ซ้อมโพส
เออ
เอาโพสยังไงไหนพี่เติ้ลโพสยังไงบ้าง
เอ๊ะเพราะยังไงดีฮะ ยืนสุดท้ายยืนตรงเลย แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ยืนนิ่ง
แต่เสียงกรี๊ดก็เสียงคนแฟนๆมาต้อนรับ
ก็คือยืนนิ่ง
โอ้ย
กันเยอะมาก
ต้องขอบคุณแบบว่ากำลังใจจากทุกคนนะไม่งั้นแบบว่าน่าจะโลกอยู่ข้างหลัง ใช่ครับ
ก็ผมก็รู้สึก ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมแต่ว่าถึงเราจะเดินบ่อยแต่ว่าเราก็ตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่า ตื่นเต้นนะครับ
แต่เราเป็นนายแบบอยู่แล้วไง
จริงจริง
อ๋อผมเพิ่งเดินมาได้ไม่กี่รอบเองครับผม
เอารู้สึกไงแตกต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้าง
ใช่ครับ รู้สึกครั้งนี้อะครับก็ เป็นชุดที่เราไม่เคยใส่มาก่อนเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่ง ก็ได้ลองใส่ชุดใหม่
แล้วเป็นยังไงคะ วันนี้เป็นไงบ้างชุดของเราวันนี้เป็นไงบ้างถูกอกถูกใจไหม
ๆอะไรครับ
การเดินวันนี้กับชุดของเราวันนี้ถูกใจไหม
ถูกใจครับรู้สึกว่าเท่มากเป็น cool มากครับ
อะไรนะ
คูล
อ๋อครูหมายถึงเท
แม่ก็เท่ไง
่อ๋อ
เฮ้ยผมเด็กเมกา
อ๋อเด็ก
ใช่
ก็คือลาเต้อะก็คือมางานนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะเราเคยร่วมงานมาแล้ว
ใช่ เคยร่วมงานครับ
แต่ของเติ้ลนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรก
ลาเต้ในฐานะรุ่นพี่
ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
คอมเมนต์คอมเมนต์
เออ
อ๋อถือว่า ดีเลย
โอ้ยจริงอะฮะขอบคุณครับ
มางานหน้าเรามาเดินด้วยกันอีกผมไม่มีเพื่อน
ได้ได้เลยครับ
เรียกว่าพร้อมเดินพร้อมลงรันเวย์แล้ว
พร้อมครับถ้ามีโอกาสพร้อมแน่นอนครับ
วันนี้แถลงข่าวนี้แล้วแบบว่าวันจริงเนี่ยแฟนๆจะได้เห็นทั้งสองคนไหมเอ่ย
วันจริงจะได้เห็นไหม
หมายถึงว่าวัน
วันจริงวันจริงจริงอ่ะ
อ๋อก็
จริง
เราติดตามกันนะครับผม เจ้าของครับ
แง้มแง้มได้ไหม
ไม่ได้
เอา <laughs> อันนี้ต้องรอติดตามเพราะว่าอาจจะมาก็ได้
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อาจจะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบ
เซอร์ไพรส์แบบไหน
ก็เราติดตามดีกว่าครับ
<laughs> แล้วเราพูดเซอร์ไพรส์ทำไมแล้วเราจะรอติดตาม
เขาก็เดี๋ยวเขาน่าจะประกาศใช่ไหม
เดี๋ยวเขาอันนี้เขารู้เลยนะบอกว่าเดี๋ยวรอประกาศอ่ะ
เอาไม่รู้ว่ามีผมหรือเปล่าไง
อ๋อโอเค
เอาเขาต้องมีอยู่แล้วคุณเป็นรุ่นพี่อ่ะ
จริงครับไม่มีเต้ได้ไง
อาจจะมีรุ่นพี่กว่านั้นอีกหรือเปล่า
อ๋อจริงเหรอ
รุ่นพี่ของรุ่นพี่
อ่าใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวฝากให้แฟนๆอ่ะลองลุ้นนะว่าวันจริงงานจริงจะเจอเราสองคนหรือเปล่าแล้วฝากงานนี้หน่อย
ได้ครับก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับก็รอลุ้นว่าวันจริงจะเจอพวกเราไหมแล้วก็จะเจอกับ พี่ๆน้องๆคนอื่นๆเนี่ย
เอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
มันในดูมันอีกไหมเราต้องแบบว่าเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าไง
ใช่
ก็แบบต้องลุ้นกันแล้วก็ขอฝากงานดีด้วยนะครับ
ครับผมก็ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามดูมันดีด้วยนะครับผม
แค่นี้เหรอ
ขอก็ติดตามงานนี้เนาะเผื่อจะมีดูมันดี
ใช่ใช่
ใช่ครับเผื่ออาจจะมีดูบดีคนอื่นมาด้วยครับ
อ่าเป็นไงบ้างอัปเดตกันหน่อยเติ้ลไปถึงเวลาเก็บเวลา
อัปเดตเขมจิราครับเขมจิราช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปแต่ว่าก็อาจจะมีแบบ อีกไม่นานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมาหรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้เติ้ลก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเราทำไปแล้วเราต้องรู้ดีว่า
ตอนนี้ที่ทำอยู่คือส่วนใหญ่จะเป็นเวิร์กช็อปนะแต่ส่วนใหญ่จะเน้นเวิร์กช็อปครับเพราะว่าก็ มันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะเริ่มเข้าตัวละครตัวเข้า character ก็อาจจะแบบเวิร์กช็อปหนักกว่าช่วงที่ผ่าน
เป็นไงคะหนักหนาไหม
อะไรนะฮะ
มันหนักกว่าที่เราคิดไหม
มันหนักกว่าไหมมันก็หนักกว่าที่เราคิดแต่ว่ามันรู้สึกสนุก เพราะว่าเหมือนแบบเราได้ทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วพอเราได้แบบว่าลองเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรารู้อะไรใหม่ๆเราได้ทักษะอะไรใหม่ๆเรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาเพิ่มขึ้นแล้วเรารู้สึกสนุกที่ได้ทำ
แล้วตอนนี้คือแบบกำลังจะ work เข้าเป็นตัวละครแล้ว
ใช่ใช่ก็กำลัง
เราต้องมีปรับอย่างอื่นไหมแบบในส่วนของกายภาพ
ก็จริงจริงๆพวก basic พื้นฐานอันนี้เราปรับมาตั้งแต่แรกแล้วครับตั้งแต่เริ่มเรียนเวิร์กช็อปแล้วเนาะตั้งแต่แบบช่วงเรียนเวิร์กช็อปแรกๆคุณครูก็จะปรับด้วยตัวพื้นฐานอยู่แล้วว่าแบบ ปูพื้นฐานให้แน่นก่อน
เรียกว่าวันนี้พร้อมแล้ว
วันนี้
พร้อมเข้าตัวละครแล้ว
พร้อมพร้อม
เออ
พร้อม
ก็พร้อมอาลาเต้มายังไง
ครับ
EP
อ๋อก็
คุกกี้ของคุณไปถึงไหนแล้วเอาเท่าไหร่
อ๋อครับผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะลงวันไหน แต่ว่า ถ้าเรื่องผลงานก็ ตอนนี้ก็มีเรียน acting ต่างๆครับผมเรียนการแสดงต่างๆก็ อยากจะฝาก <laughs> อยากจะฝากถามทุกคนว่า เอออยากจะฝากถามทุกคนให้ไปถามเราว่าเมื่อไหร่จะมีซีรีส์ให้ผมบ้างครับ
<laughs> ฝากช่องทางนี้ถาม
อะไรนะ อะไรนะขออีกทีเต้
ขออีกทีขออีกที
อ่า คือตอนนี้ก็ไม่ได้มีซีรีส์อะไรเป็นพิเศษยังไม่มีใช่
อืม
เราก็เตรียมพร้อมอยู่
แต่ก็อยากใช่แต่ก็เรียนมีการเรียนพัฒนาตัวเองครับอยาก
แล้วเมื่อกี้พูดฝากถึงใครนะ
ไม่เอาดีกว่า
เมื่อกี้ได้ยินหมดนะอะไรจะเมื่อไหร่จะมีให้ผมสักทีใช่ป่ะ
<laughs> อ๋อ
เอา เอาก็พี่เอาครับขอซีรีส์ให้ผมหน่อยครับ
อ๋อ
ใช่น้องน้องแบบเรียนหนักมากแบบน้องน้องเรียน
อืม
acting เรียนร้องเพลงแบบโหเห็นไปเรียนหนัก
อ่ะถามถึง ที่เราไปร่วมเล่น MV ของ
ครับ
เนาะเป็นยังไงบ้างเออ
อ๋อ
นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่ง
ครับ
เป็นไงบ้างคะหล่อเชียวใน
ก็ ตื่นเต้นนะเพราะว่าเรา ไม่เคยเล่น MV มาก่อนใช่ครับแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ ได้ลอง ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกำลังใจเยอะมีนิวมีครับ
แล้วเราก็ได้แบบว่าร่วมงานกับทั้ง อายเนาะ
ใช่ครับมีน้องอายใช่
เป็นไงคะเข้าซีน
ใช่ครับไม่เคยเจอมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนก็
ไม่เคยเจอนี่มาก่อน
ไม่ถึงอา
อ๋ออาย
ไม่เคย
เป็นไงบ้างคะซีนนั้น
ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นออกมาได้ดีหรือเปล่าแต่ว่า คิดว่าน่าจะดีหรือเปล่า
ดีแบบทุกคนชมแบบว่าทุกคนดูพร้อมกันแล้วแบบ
เพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าตอนเราเล่นอยู่มันเป็นยังไง
ดี
แล้วพอเราดูแล้วเป็นไงบ้างคะพอเราดู
อ๋อคิดว่าน่าดีดีครับน่าจะดี
แต่หลายเสียงชมว่าแบบว่าอู้หล่อหล่อมากเลยอะไรเงี้ยเป็นยังไง
หล่อ จริงครับ ผมเห็นด้วย
เขาว่าไงบ้างคะ
กล้องขวา
โอเคค่ะนี่นะคะ